ไปแล้วครับแซดของเราครับ หมายเลข ศูนย์ห้า สามนะครับ กับแซดของเราครับศูนย์ สี่หนึ่งครับ ไปแล้วครับไปแล้ว โอ้ยว้าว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 
มีความมีเก้าคัน
เร็ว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  โอ้ยเยี่ยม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  เราได้เราได้
แก้เกมเก่งมากเลย
โอ้สุดยอดสุดยอดยอด
แก้เกมเก่งมากเลย
ชนะ
แค่นี้นะ
เขาบวกเขาบวกเราได้
อันนี้อันนี้แค่นั้นเลย
ได้แล้วได้แล้ว
ทำไมมันมันสั่นแท้หรอ
ก็พอๆกันสิบนาที สิบวิ เขาว่าลงสิบวินี่เราสิบวิ
ถ่ายช่าง
ขอบคุณครับ
ไม่เคยมีรูปเพราะว่าเราถ่ายแต่คนอื่น
ใช่ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สี่นะครับ แข่งขันนะครับ
โอ้โหจบง่ายได้อะ
เอาอย่าหันมาตัวแอบ
สุดยอดสุดยอดสุดยอด แซ่บของเรานะครับกองเชียร์ครับกองเชียร์กองเชียร์ครับ กองเชียร์ครับ จบไปแล้วครับ